จะถามอะไรผมยังไม่มาเฉยๆนะผมเดินมาเฉยๆนะเนี่ย ผมแค่เดินมาดูนะเนี่ย
พระอาจารย์โดน เดินมาดูเฉยๆ ว่าถามอะไรเนี่ย
เดินมาดูเฉย
โดนแล้วพระอาจารย์โดนแล้ว
อะไรก็ได้ถามอะไรก็ได้ถาม
ฉลาดแพ้ลูกเลยทุกท่านบอกพระอาจารย์โดนแล้วนี่ไงกฎแห่งการสะท้อนกลับนะครับ
คือเจตนาของผม ผมไม่ได้ต้องการ มาตอบคำถามแล้วก็ไม่ต้องการมาถามใคร
เดินมาเฉยๆ
ผมเดินมาดูเฉยๆ
โอ้ดีครับโอ้สุดยอดนะครับ เยี่ยม ไปกันไม่เป็นเลยเงียบเลย
พรุ่งนี้มาอีกไหมเนี่ย
บรรยากาศมากุเลยเนี่ย
ฮะพรุ่งนี้มาอีกไหมเนี่ย
ไม่มาถ้าโดนถามเยอะ
น่าจะไม่มาแล้ว
อะไรนะไม่มาแล้ว
จะไม่มา
ก็จะไม่มาแล้ว
โดนถามเยอะ
โอ้โหเฮงมันดีจริงเนี่ยเด็กคนนี้
ได้ออกรายการเลย
ออกรายการด้วย
ออกรายการโทรทัศน์นะเนี่ยลูก
คนดูหนูเต็มเลยนะเนี่ย
ครับ เ
คนดูหนูเป็นร้อยตอนนี้
เออ
แล้วดังนะ
นั่งดูหนูอยู่เนี่ย
งียบจิ๊บเลยงงเลยไงเนี่ย
พระเอกอะตอนนี้หนูเป็นพระเอกแล้ว
ไปไม่เป็นเลย
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นขึ้นสัก100 คนเลยอะ
อะไรนะคะ
อะไรนะ
ผมยังไม่เห็นขึ้นสัก100 คนเนี่ย
นี่ไงคนดู91คนแล้วนี่ไง
ยังไม่
โอ้ยเยอะนะ
นี่ไงครับพิมพ์มาเนี่ย
186อ่ะ เห็นไหมเห็นในกล้องไหม
อ๋อเห็นครับ
โอ้ทิน อยู่โรงเรียนอะไรรายงานตัว
ทลายเลย
ลองถามความรู้สึกเด็กหน่อยว่า
เก้าสอง
ได้ดู ได้เห็นข่าวสงครามไหม เขายิงกันอ่ะรู้สึกยังไง
ข่าวสงครามโลกอะนะ
รัสเซียยูเครนอ่ะ
ใช่สงครามโลก
รัสเซียยูเครนเนี่ย ได้ดูไหม
ผมมีความรู้สึกว่าโหดร้ายป่าเถื่อนมาก
โอ้
ผมมีความรู้สึกว่าโหดร้ายป่าเถื่อนมาก
ฉลาดมาก
ตอบดีมากนะผมมีความรู้สึกว่าถามแค่ว่าได้ดูไหมไม่ได้ถามความรู้สึกตอบไปนู่นเลยอ่ะสุดยอดเก่ง
อันนี้ผมไม่เคยดูนะแต่ผมคิดว่าขั้นจะฆ่ากันฆ่าแกงกันก็มีเรื่องดีอ่ะ
ครับ
น่าจะอยู่กันแบบเป็นฝูง
เป็นสุข
รู้ว่าไง
เป็นสุขจริง
ว่าฆ่ากันมันไม่ใช่เรื่องดีมันต้องน่าอยู่กันแบบเป็นฝูกนะครับ อยู่กันแบบเป็นฝูก
ทำไมไม่บอกว่าเป็นสุข
มันจะฆ่ากันทำไมมันไม่อยู่กันดีๆไม่อยู่กันแบบเป็นฝูกวะ
แต่ว่าเด็กเขาไม่ได้ดูเขาบอกว่าเขาไม่ได้ดู แต่อาจจะได้ยินมา
ตังกูก็โอนให้กิติกา
ไม่เคยครับไม่
ว่ามีสง
ค่านอนไป
เคย
กูจะให้ทิปเด็กซะหน่อย
เคยตอนนี้นี่แหละครับ
เออ เหมือนแบบว่าได้ยินแล้วก็เหมือนแบบ
อ๋อเพิ่ง
ไม่
ว่า
ไม่เคยได้ติดตามข่าว
มันว่าไปนั่งร้าน
ใช่ครับผมไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนั้นครับ
ทิปสัก100 200
อ๋อผมไม่ยุ่งกับเรื่องสงครามครับนะคือไม่เคยดู แต่ถ้า
เอาพวกมีตังค์100ยืมก่อนดิ สมัยเป็นคฤหัสถ์ยังทิปเด็กเสิร์ฟได้เลยกูจะทิปอีก100กูชอบ
นี่ไปเสิร์ฟ
กูยืมก่อน
น้อยไปแล้ว
โทษดิ
ไม่ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนแบงค์สีแดงให้
น้อยไปแล้ว
หลวงพี่จะเป็นแบบนั้นเหรอ
ได้นะ
ผมรู้สึกว่า พระจนมากเลยเอาไปเถอะครับ
พระชน
วันนี้พี่บาปเลย
เออ
ไม่บาปเลยโอ้จะเอาไป100มาให้ มันอยู่ในจักรมันอยู่ในมือถือ
เอา
อาจจะ
มันไม่ได้กดไม่มีเงินสดพระชนมากเลย
เดี๋ยว คือ
โอ้ยช็อตนี้
เดี๋ยวพระอาจารย์จะแปลความหมายให้ฟังทำไมว่า
เหมือนผมบาป
เด็กเขาถึงบอกว่า
เหมือนผมภาพเลยมียื่นคืนให้ด้วยนะ
เด็กเขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้ผมมีความรู้สึกว่าพระจนมากและพระอาจารย์ก็มองดูไปที่ความคิดของเด็ก
จิตเขาแบบดีมาก
เพราะว่าถ้าไม่จนคงไม่ยืมคนอื่นถูกไหม เขาเลยจะเอา
เอาตังค์คืน
ยื่นคืน
กินคืนด้วยไง
กลัวบาปด้วยนะผมรู้สึกผมจะบาป
เหมือนผมจะบาป
คืน
พระไม่มีตังค์นะ
อาจารย์เล่าให้กูขับ
ถ้าพระมีตังค์พระจะยืมคนอื่นนะ
หมดแล้วพระ
โยมเขา
เพราะว่าแค่20 บาทนี่
ยังไม่มีเลย
หมดแล้ว
อืม
ก็น่าจะมีอยู่20 บาทใช่ไหมถึงเอาให้เรา
20 บาทสุดท้ายของ เหมือนเป็นแบบมีชีวิตแค่20 บาท
หมดไลน์
หมดแล้วพี่เด
หมดแล้ว
มีชีวิตแค่20 บาท
ชอบไลน์
ยืมคนอื่นหมดแล้ว
แก
ดีครับ
พูดตรงๆเลยเหรอ
สุดยอดเลยอ่ะเย่น่ารักน่ารัก
วันนี้พระ
ตอนนี้มี100แล้ว
เอาไหม
เขาบอกคนไม่มีหนี้เศรษฐีต้องมีหนี้ นี่เป็นหนี้หลวงพี่เขา100แล้ว
ของหน้า
ผม
แล้วหลวงพี่นี่มีตังค์ไหมเนี่ยดู
น่าจะมีแบบไม่ค่อยเยอะมากครับ
คนนี้ก็ไม่ค่อยเยอะ คนนี้ไม่ค่อยคนนี้ไม่มีเลย
คนนี้มีแค่20 บาทสุดท้ายของชีวิต
โอ้โห
เดี๋ยวชีวิต
พระรูปนี้พระเดมี20 บาทสุดท้ายของชีวิต
ของชีวิต
แต่พระเดมีเครดิตเนี่ยยืมตังค์ได้เนี่ยคนเราต้องมีเครดิตนะ
เครดิต
ถ้าไม่มีเครดิตยืมเขาก็ไม่ให้ยืม
โอ้ยลองโอ้ย ลองโอ้ย
ที่
เราอยากเป็น
มีเครดิตหรือมีหนี้
คนมีเครดิตไหม
น่าจะมีหนี้
คนมีเครดิตกับคนมีหนี้เนี่ย หนูว่าดีไหมลูก
ไม่ค่อยดีครับชอบยืมตังค์คนอื่น
เนาะ
ไม่เอาคืนไม่เอาคืนแบบนี้ก็ไม่ได้ครับ
อ๋อ
ถ้าเอาคืนนี่ถือว่าดีครับ
อ๋อ
เอาคืนนี่ยืมเขาต่อหน้ากล้องต้องเอาคืนไม่งั้นอายเขา
อ่า
ยืมมาให้หนูเนี่ยลูกดีไหม
ดีไหม
ยืมมาให้หนูดีไหม จะให้ตังค์ยังไม่ดีเหรอ
อ้าว
อะไรวะเนี่ย
ผมว่าเอาคืนเดี๋ยว
ยืมมา
เอาคืนเขาไป
ใช่
หนูไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
อ๋อ
อืม
การยืนมันดูมัน
ผมกลัวผมเป็นบาปใช่ไหม
น่ารักจริงๆ ว่าผมเป็นบาป
ใช่ครับเห็นไพ่แบบไม่ค่อยมีตังค์
เฮ้ย
ต้องโทษเจ้าอาวาส เดี๋ยว ถ้ากูคืนกูให้ไม่ลงแล้วเอาขึ้นไปก่อนเดี๋ยวกูมาทีหลัง
เด็กไม่เอา
เดี๋ยวไม่เอาตังค์โอ้น่ารักนะครับ บรรลุโสดาบัน โยมวันบอกโยมวัดวันบอกอย่างนี้มีโอกาสได้ครับอาจารย์ โยมบอสวันบอกอย่างนี้น่าจะมีโอกาสบรรลุโสดาบันแล้วแบบนี้ โอ้ยไม่เคยเจอเว้ยตั้งแต่เกิดมาอายุ42ขวบเนี่ยนะครับ จริงๆพระอาจารย์
42 ขวบแล้ว
ชอบมากเลย จองเดี๋ยวเพิ่งดองกันนะครับ จริงมองนะถูกชะตาไอ้เด็กคนนี้จังวะ ดูไม่หลบตาด้วย ต้องหลบเขาอะ
ขึ้นมาวัดบ่อยๆแน่นอน
นี่ชอบมาวัดบ่อยๆนะลูก แน่นอนเลย
ผมอยู่10 วันนะ
โอ้โหอยู่10 วันเดี๋ยวกูสึกก่อนนี่กูดี
ผ่านมาสองแล้วอ่ะ
ไปสองแล้วเอ้าไปอยู่ไหนมาเมื่อวานอยู่ข้างล่าง
ให้ตังค์ไม่เอาด้วยตังค์ยืมนะ
น่ารักน่ารัก
นี่ขึ้นมาว่า
ให้ตังค์ยืมไม่เอาด้วย
ชอบชอบชอบ
พี่ปาบอกว่า
อะไรนะ
จองเป็นลูกเขยสาธุว่างั้น
ลูกหมอเอ็มอ๋อ อันนี้ลูกหมอเอ็มเหรอ เอากระหลานมาชาติเลย
ก็หลานพระอาจารย์
ว่าแล้วทำไมล่ะโอ้คุยตั้งนานเชื่อไหมทิ้งแถวอันนี้เป็นหลานพระอาจารย์พลเหรอ
ใช่ครับ
กูว่าแล้ว
พระอาจารย์เป็นอะไรกับพ่อเรา
เป็นพี่ครับ
อ่ะกูว่าก็ไม่สงสัยเลย นึกว่าลูกพระหลวงพ่อเดช กูว่าแล้วเชื่อไม่ทิ้งแถว
โอ้ย หลวงลุง หลวงพี่เดก็ดูไม่ออกเหรอ
งงเลยแม่ประภารัตน์
เราเรียกพระอาจารย์ว่าอะไร
ลุงครับ
เรียกว่าหลวงลุงนะ
โอ้สาธุไม่แปลกใจแหละ ไม่หลบตาด้วย นึกว่าเป็นลูกหลวงพ่อเดช เห็นพามา อาจารย์เอ็มพิมพ์ลี่ครับ
หลวงลุงเคยให้ตังค์ไหม
ลืมเช็คสายว่าเฮ้ยโทษที
เคยหลายครั้งแล้วครับ
เคยหลายครั้งให้ทีละเท่าไหร่
จำไม่ได้เพราะว่าผม
โอ้
เยอะเกิน
ตอนนั้นยังเป็นเด็กครับ
เอาตอนนี้ไม่ได้เป็นเด็กเหรอ
แล้วตอนนี้อ่ะ ตอนนี้โต
ลืมเช็คสายว่า
ตอนนั้นไม่รู้จักว่าเงินราคาเท่าไหร่
106 เลยไหมทะ
ตอนนั้นก็รู้เหมือนกันครับแต่จำไม่ได้เพราะมันนานแล้วอ่ะน่าจะเป็นปี
ลุร้อยแล้ว
โอ้โหทีละครั้งเลยเหรอ
ไม่คือ
ทีละคนให้ผมอะผมไม่เข้าใจ
เฮ้ยมีแต่คนให้ผมมีคน
มีคนให้ตังค์ผมไม่เข้าใจ
มีแต่คนให้ตังค์ผมไม่เข้าใจเลย
ใช่ผมอยู่ดีๆอยู่ดีคนก็เอามาให้
อืม
ยื่นมาให้ผมก็รับ
อืม
แต่เมื่อกี้ทำไมไม่รับล่ะหนู
ติดหลวงลุงมากหลวงลุงก็จับไม้ทีไรได้ตังค์ทุกทีเลยลูก
ผม
บวชนะบวช
คือ คือเขา
ได้ทุกวันผมไปบวชผมก็ได้
20 บวชเลยนะ ผมบวช
ไม่บวชก็ได้
ไม่บวชก็ได้
นอนเล่นก็ได้
เออ
ทำอะไรได้หมดเลย
เออดี
ตอนเด็กเนี่ยเขาเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะ
เอาจริงเหรอฮะโอ้
ใช่
อ๋อ
สาธุ
มียานวิเศษ
คือ
เกิดปีอะไรชวดฉลูขาลเถาะ
เขา เขานอนที่บ้านแล้วเขาจะเห็น คนนุ่งขาวห่มขาวมาคุยกับเขา
อ๋อ
จำได้ไหม
อันนี้จำไม่ได้แต่เคยเห็นอยู่ครับ
ที่อยู่ใต้ถุนเล้าน่ะจำได้ไหม
ใช่ครับผมสีขาวเลยยายแก่ๆครับ
นั่นไง
อ่า
ว่า
คนละคนเหรอ
นั่นไง
ตอนนั้นยายแก่ๆมาพูดอะไรกับเรา
จำไม่ได้เลยคือแบบผมแบบลืมไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อมานานแล้ว
แต่ไม่ได้เห็นอีกแล้วนะผมไม่เล่นเห็นอีกแล้ว
ไม่เห็นเลย
เพราะตอนนั้นเห็นเขา
อืม
ใช่
เดินเอาตอน
เป็นเด็กจะเห็นแต่เป็นคนใหญ่อ่ะจะเห็นแค่เงา
พอ
อืม
แต่ได้ยินแค่เสียง
<coughs> จะได้ยินแค่เสียงแล้วก็เห็นแค่เงาเขามาหา
ใช่ ใช่ครับ
เขาแต่จำไม่ได้ว่าเขามาพูดอะไรด้วย